พูดกันตามตรงนะครับพ่อผมเนี่ยก็เสียชีวิตเพราะโรคนี้ครับปู่กับตาผมก็ไปเพราะโรคนี้เหมือนกันนั่นหมายความว่าคนในครอบครัวผมสามคนเนี่ยนะครับตายเพราะโรคนี้ครับป้องกันดีกว่ารักษาแน่นอนครับสโตรกแตกตีบตันรักษากันเป็นแสนบางครั้งเนี่ยกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับการันตีอะไรไม่ได้ด้วยครั้งก่อนเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงครั้งนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องหัวใจขาดเลือดครับมันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพราะมันมีเรื่องของไขมันมาเกี่ยวข้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยตายเพราะอะไรครับไขมันในเลือดสูงหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดในสมองตีบความดันเบาหวานเอาตามตรงนะครับมันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับเพราะเรื่องอาหารการกินถ้าอยากจะรอดต้องควบคุมการกินออกกำลังกายแล้วก็ป้องกันครับพี่ดูอย่างผมสิครับเอาเวลาไหนไปออกกำลังกายแต่ก่อนนี่ปวดหัวบ่อยมากวัดความดันทีนึงเนี่ยสองร้อยกว่าครับยังจำคำคุณหมอคนนั้นได้อยู่คุณรอดมาได้ยังไงครับเนี่ยได้ยามากินเยอะมากครับคนเป็นไขมันเบาหวานไม่ค่อยอยากกินยาหมอครับเพราะว่ากินไปเยอะเนี่ยก็เสี่ยงเป็นโรคไตอยู่ดีจนมาเจอตัวนี้แหละครับ Vtal Vtal เนี่ยเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้สกัดเข้มข้นมันจะมีสารแอนโทไซยานินนะครับมันไปช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดถ้าหลอดเลือดสะอาดโอกาสรอดเราก็สูงขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าแอนโทไซยานินเนี่ยนะครับพบได้ในตระกูลเบอร์รี่หรือว่าผลไม้ที่มีสีม่วงครับผมถามพี่นิดนึงครับในนี้มีใครซื้อบลูเบอร์รี่แคนเบอร์รี่สตรอเบอรี่หรือว่าเป็นกะหล่ำสีม่วงมากินไหมครับมากินทุกวันอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหมครับถูกต้องครับเป็นไปไม่ได้ที่จะกินกันทุกวันผมก็เลยเลือกสารสกัดที่มันเข้มข้นนะครับตอนที่ผมจะตัดสินใจกิน Vtal เนี่ยนะครับความคิดในหัวผมเยอะมากครับผมคิดว่าเอ้ยจะกินดีไหมมันจะช่วยเราได้จริงหรือเปล่ากินแล้วดีไหมดีไหมดียังไงคิดไปคิดมาก็ปวดหัวครับก็เลยคิดว่าเออยอมไม่กินเบียร์สักเก้าขวดต่อเดือนจะเป็นอะไรก็เลยซื้อ Vtal มากินตอนผมซื้อเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับตกประมาณพันหนึ่งปรากฏว่าพอผมดื่มไปเรื่อยๆครับร่างกายดีขึ้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่ผมจะไม่กินต่อแต่ก่อนเนี่ยปวดหัวบ่อยมากตอนนี้ไม่ค่อยปวดมือชามาเป็น แปดเก้า เดือนตอนนี้มือหายชาครับอ่ะพี่ว่าดีไหมล่ะไม่รู้นะมันอาจจะถูกกันกับผมก็ได้ตอนนี้เนี่ยมีคนมาปรึกษาผมกินตามผมเนี่ยประมาณสิบกว่าคนแล้วนะครับทุกคนมีกำแพงครับไม่ต้องเชื่อผมครับจนกว่าจะได้ลองเองเพราะผมก็ปวดหัวกับการหาผลิตภัณฑ์มาดูแลตัวเองเยอะมากจนมาเจอตัวนี้ถึงกล้าพูดพี่ผมพูดตรงๆนะพี่ลองซื้อให้ครอบครัวพี่กินดีไม่ดียังไงพี่ลองก่อนไอ้โรคที่เกี่ยวกับไขมันพี่ค่ารักษา ห้าหมื่น ขึ้น ห้าหมื่น แสนหนึ่งกับพี่ป้องกันพันเดียวป้องกันดีกว่ารักษาแน่นอนครับเพราะการรักษาแพงกว่าเสมอครับ